วันนี้เขาเดินจากชีวิตเราไปแล้วใช่ไหม ใครก็ตามที่กำลังฟังเสียงนี้อยู่ นี่คือเสียงที่กำลังจะมาปลุกเธอให้ตื่น วันนี้เขาอยากเดินไปใช่ปะ เขาอยากจากชีวิตจากแกไปแล้วใช่ปะ แล้วแกก็นั่งร้องห่มร้องไห้ อยากได้เขากลับมา รู้สึกว่าชีวิตมันจะพังทลายละ วันนี้พี่อ๋อจะชวนทุกคนเอาชีวิตตัวเองกลับมา ลุกขึ้นมา แล้วไปเอาความรักทั้งหมด ที่เรามีให้เขากลับมาที่ตัวเอง ลองคิดภาพแค่นี้ ตลอดชีวิตของเราอะเรามาได้ไกลสักแค่ไหน พี่อ๋อมีน้องคนหนึ่ง ซึ่งวันหนึ่งน้องโทรมาแล้วก็เสียใจ เป็นน้องที่เรียนอยู่ในคอร์สออนไลน์ที่พี่อ๋อสอนนี่แหละ ก็ด้วยความที่พี่อ๋อเปิดเนาะในแต่ละวัน ในแต่ละเดือน แต่ละสัปดาห์ พี่อ๋อจะปล่อยวันวันว่างๆของพี่อะค่ะสำหรับคุยกับน้องๆ เพื่อเป็นการปรึกษา แล้วก็มีน้องคนหนึ่งโทรมาแบบคบกับแฟน แล้วก็เสียใจมากเลย เพราะว่าสุดท้ายอะคบกันมาหลายปีแล้วสุดท้ายเขาเขาจากไป แล้วหนูไม่รู้จะเอาชีวิตตัวเองยังไง หนูลืมว่าหนูเป็นใคร หนูไม่รู้จะเอาชีวิตของหนูกลับมายังไง ทุกวันที่ลืมตาตื่นก็ร้องไห้ เสียใจ สิ่งที่พี่ถามว่า สิ่งที่พี่ถามก็คือว่าหนูทำงานอะไร หนูทำงานอะไร หนูรู้ไหมว่างานที่หนูทำอ่ะ หนูต้องเก่งขนาดไหน หนูถึงเอาตัวเองมาตรงนี้ได้ หนูรู้ไหมว่าชีวิตหนูอ่ะ กว่าจะเอาตรง กว่าจะเอาตัวเองมาตรงนี้ได้ มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ กว่าจะประสบประสบความสำเร็จเบอร์นี้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ อย่าลืมว่าเราเป็นใคร รักเขาแค่ไหนก็ได้ แต่อย่าลืมว่าเราเป็นใคร มีเรื่องยากๆในชีวิตเราเข้ามาหลายครั้ง เราเอาชีวิตของเรารอด วันนี้ลองลุกขึ้นมา รู้ว่าเขาจากไปแล้วไม่เป็นไร ขุดตัวเองขึ้นมาตอนนี้เลย ตอนที่ฟังพี่อยู่ตอนนี้ ขุดขึ้นตัวเองขึ้นมา ถ้าตอนนี้นอนซมอยู่ที่เตียงอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่กำลังร้องไห้อยู่ ลุกขึ้นมาตอนนี้เลย ลุกขึ้นมาตอนนี้เลย ไปส่องกระจก ไปส่องกระจกมองหน้าตัวเองตอนนี้เลย มองหน้าตัวเองแล้วปาดน้ำตาตัวเองแล้วมองเข้าไปในตาตัวเองสิว่า ฉันเป็นใครวะ ทำไมถึงกำลังร้องไห้วะ คนคนนี้ดูแลตัวเองแค่ไหนวะ คนคนนี้เคยรักตัวเองแค่ไหนวะ คนคนนี้กว่าจะมายืนตรงนี้ได้อะ มันต้องผ่านอะไรมาวะ มันเก่งขนาดไหนที่มันเอาตัวเองมาอยู่ตรงนี้ได้อะ มันเก่งมากๆเลยอะที่มันยืนอยู่ตรงนี้ได้อะ แล้วเราแล้วเขาเป็นใครที่เราปล่อยให้เขามามีอานุภาพกับชีวิตเราได้มากขนาดนั้นนะ แล้วเราทำไมเราถึงอนุญาตให้คนนั้นน่ะมามีอิทธิพลกับชีวิตของเราขนาดนี้ แน่นอนเรารักเขา แน่นอนเขาเคยมาทำให้เรารู้สึกดี แน่นอนมันเป็นเรื่องดี แต่วันนี้เขาไม่อยากอยู่แล้วไง เขาไม่อยากอยู่ในชีวิตเราแล้วไง แล้วทำไมเราต้องเสียใจกับการที่คนคนหนึ่งไม่ได้เห็นค่าเราเลยอะ แล้วเขาอยากจากไปกับจากชีวิตเรา ทั้งๆที่เรารู้ว่าเรามีดีขนาดเนี้ย สิ่งที่เราทำคือ เมื่อไหร่ก็ตามที่ คนคนนั้นบอกเราว่าเขาไม่อยากอยู่ในชีวิตเราแล้วอะ สิ่งที่เราควรทำคืออะไรรู้ไหม เปิดประตูอัญเชิญ เรียนเชิญค่ะ โน่นประตู โน่นประตู คือนี่คือสิ่งที่พี่เอ๋ทำนะ เอาเอาจริงก็ มันอาจจะเป็นความสตรองของเรา ความสตรองของพี่อ่ะ มัน มันไม่ได้เกิดขึ้นแบบปุ๊บปั๊บเปิดเกิดขึ้น มันก็เกิดขึ้นเหมือนทุกคนนี่แหละ ก็เคยนอนจมร้องไห้เสียอกเสียใจไปไม่ถูกเหมือนกัน แต่วันนึงเรากลับมา work กับตัวเองแล้วอะ เรากลับมาเห็น เห็นตัวเองแล้วว่าเรามีดีขนาดไหน เราเป็นใครอะ กว่าเรา กว่าเราจะเอาตัวเองออกมาได้ กว่าเราจะเอาตัวเองมาถึงจุดจุดนี้ได้ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย กว่าฉันจะประสบความสำเร็จเบอร์นี้ กว่าฉันจะลุกขึ้นมาดูแลได้แบบนี้ ดูแลตัวเองได้แบบนี้ กว่าฉันจะลุกมาสวยได้แบบนี้ ไม่ใช่เรื่องง่ายอะ กว่าฉันจะมาภูมิใจในตัวเองเบอร์นี้ ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ทำไมฉันจะต้องอนุญาตให้ใครสักคนมาทำให้ฉันรู้สึกแย่กับตัวเอง เพียงเพราะว่าเขาเดินจากไป ไม่เอาฉันไม่เป็นไรไง เชิญ มีหลายคนพร้อมจะรักฉัน หรือต่อให้ไม่มีฉันก็รักตัวฉัน มากพอ มันถึงกลายเป็นที่พี่บอกว่ามันมีผู้ชายคนหนึ่งที่เข้ามาในชีวิตพี่เนาะ แล้วก็แบบ จริงๆอ่ะทุกอย่างดีไปหมดเลย แต่ว่าท้ายที่สุดเขาบอกว่าเขาไม่สามารถมีเราในชีวิตเราได้ มี มีเราในชีวิตเขาได้ เพราะว่า เขามองไม่เห็นหนทางที่มันเป็นไปได้อะ ด้วยความที่ระยะทางมันห่างกัน สิ่งที่พี่ทำพี่ไม่เป็นไรเลยนะ ไม่โกรธด้วย อนุญาต อนุญาตให้เขาจากไป เรียนเชิญโน่นประตู ฉันไม่เป็นไร ฉันสบายดี มีเธอก็ได้ ไม่มีเธอก็ได้ ชีวิตไม่ได้เดือดร้อน เออ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะที่อยากชวนทุกคนมาท่องมาจำไว้ให้ขึ้นใจเลยว่า การมีใครสักคน แปลว่าชีวิตเราต้องดีกว่าเดิม ต้องดีกว่าเดิม ทั้งทางกายและทางใจ ถ้ามีใครสักคนแล้วมันทุกข์มากกว่าสุข ถ้ามีใครสักคนแล้วมันแย่มากกว่าดี จงอยู่คนเดียว ใช้ชีวิตคนเดียว ให้มันมีความสุข ให้มันดี ถ้าวันนี้เราสามารถทำชีวิตของเราให้ดีได้ เราไม่จำเป็นต้องมีใครเพื่อมาทำให้ชีวิตเรามันแย่ ก็อยู่คนเดียวก็สบายดี ถ้ามีใครแปลว่ามันต้องดีขึ้น เราอะมัวรอคอยให้ใครสักคนมา ให้ค่าเรา มาทำให้เรารู้สึกว่าเรามีค่า แต่เราอะลืมไปเลยว่าเรานี่แหละคือคนที่รับผิดชอบ คือคนที่ควรจะทำให้ตัวเองรู้คุณค่าของตัวเอง ขนาดเราอะยังไม่ให้ค่าตัวเองเลย แล้วใครเขาจะมาให้ค่าเรา มันต้องเริ่มจากที่เราให้คุณค่ากับตัวเองก่อน คนมาแล้วไป ผู้คนเข้ามาในชีวิตเราอะแล้วเขาก็จากไป แต่คนที่จะอยู่ตรงนี้กับเราอะเสมอตลอดเวลาก็คือตัวเราเอง เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องอยู่ตรงนี้เพื่อตัวเอง เมื่อใครสักคนจากไปอะจงอนุญาตให้เขาจากไป แล้วจงใช้ชีวิตให้มันเป็นปกติ เราคือมนุษย์สองคนที่มาอยู่ด้วยกัน ที่มาเจอกัน และที่มารักกัน เมื่อต่างฝ่ายต่างไม่มีความสุขที่จะอยู่ด้วยกันแล้ว จงอนุญาตให้เขาจากไป หยุด กอดเขาอ้อนวอนร้องขอให้เขารัก แต่จงเอาความรักทั้งหมดนั้นกลับมาที่ตัวเอง ลองคิดง่ายๆแค่นี้เลยว่า ฉันจะทำยังไงนะ ที่ฉันจะกลับมารักตัวเองวันนี้ ของพี่อะพี่เอาใช้เทคนิคนี้เลย นอนถามว่าเสียใจไหมวันที่เขาตัดสินใจที่จะไม่ไปต่อ เสียใจ คิดถึงไหมคิดถึง แต่สิ่งที่พี่ทำคือทุกครั้งที่พี่หลับตาลงพี่จะคิดว่าเราเป็นใครวะ เออ เราเคยมีความสุขแค่ไหนวะ ทำไมฉันปล่อยให้เขามาทำให้ฉันไม่มีความสุขในชีวิตฉันได้วะ แล้วอะไรคือความสุขในชีวิตฉันวะ เอาความรักทั้งหมดนั้นมาให้ตัวเอง แล้วยิ่งใครก็ตามที่เคยคบความสัมพันธ์นานๆ ลองกลับมาถามตัวเอง ลองถามสิว่า ลองถามตัวเองสิว่า ถ้าเราเป็นคนรักเบอร์เนี่ย แล้วเขายังรู้สึกว่าไม่น่ารักไม่อยากรักอะ แล้วเขาจะเอาคนรักแบบไหนวะ เออ แล้ว แล้วสุดท้ายอะ แล้วถ้าเกิดฉันรักเขาได้เบอร์เนี่ย แล้วถ้าฉันเอาความรักทั้งหมดอะที่ฉันมีให้เขาอะกลับมาให้ตัวเอง ฉันจะเป็นคนที่มีความสุขแค่ไหนวะ ฉันเคยปฏิบัติกับเขาแบบเนี้ยสมมตินะ อยู่กับเขาอะซักผ้ารีดผ้าดูแลเขาสารพัด ลองเอา energy นั้น เอาเวลานั้น เอาพลังงานนั้น มาดูแลตัวเอง เราจะดูแลตัวเองได้ดีขนาดไหนวะ จงจำไว้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรากลับมาดูแลตัวเองได้เบอร์เนี่ย สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือมาตรฐานมันจะเกิดขึ้น เราจะเลย เราจะมีคำพูดที่ติดปากเลยว่า ฉันดูแลตัวเองระดับเนี้ย ถ้าจะมีใครสักคนเข้ามา แปลว่าเขาต้องดี ดูแลฉันได้ดีเท่าที่ฉันดูแลตัวเอง เพราะฉะนั้นวันนี้พี่อ๋อรู้ว่าทุกคนกำลังเสียใจ รู้ว่าหลายๆคนอาจจะกำลังร้องไห้เสียอกเสียใจคลิปนี้เป็นคลิปที่ทำเพื่อทุกคนที่กำลังนั่งร้องไห้อยู่ จงเอาตัวเองกลับคืนมา จงเอาตัวเองกลับคืนมา ลองถามดูสิว่า ถ้าวันนี้ฉันเอาความรักทั้งหมดที่ฉันมีให้เขากลับมาให้ตัวเอง ฉันจะมีชีวิตดีแค่ไหน ถ้าวันนี้ฉันเอาพลังงานทั้งหมด เวลาทั้งหมดที่เขาที่ที่ฉันทุ่มเทให้เขา เอามาทุ่มเทให้ตัวเอง ชีวิตฉันจะดีสักแค่ไหน ถ้าวันนี้ฉันเอาเวลาที่ฉันไปสร้างความฝันกับเขา สร้างอนาคตกับเขา สร้างชีวิตกับเขา มาสร้างชีวิตตัวเอง ทุ่มเททั้งหมดนั้นให้กับตัวเอง ชีวิตฉันจะดีสักแค่ไหน นี่จะกลายเป็นมาตรฐานที่มันจะสร้างให้เรากลับมาเข้มแข็งขึ้น สร้างชีวิตเราให้มันเฟิร์มมากขึ้น แล้วสิ่งหนึ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือว่าเราจะรู้สึกชอบตัวเอง เราจะรู้สึกภูมิใจในตัวเอง เราจะรู้ถึงคุณค่าของตัวเอง เมื่อเรารู้คุณค่าตัวเอง เราจะไม่เอาตัวเองไปลดแลกแจกแถมให้กับใคร เราจะเป็นอ่ะรักฉันก็รักค่ะไม่รักฉันก็เรียนเชิญโน่นประตูค่ะไม่เป็นไรเลยค่ะฉันอยู่ได้สบายดีค่ะอยากไปเมื่อไหร่เรียนเชิญเลยค่ะ ไม่เป็นไรค่ะไม่ง้อค่ะเพราะเราหายใจอยู่ได้ด้วยตัวเองเราไม่ควรเอาลมหายใจของเราไปฝากไว้ที่ใคร เพราะมีแค่เราเท่านั้นที่เซฟตัวเองได้ เราไม่สามารถมีความรักที่ดีได้ถ้าวันนี้เราไม่รู้แม้กระทั่งวิธีการรักตัวเองเป็นยังไงเราไม่สามารถดูแลใครสักคนได้ถ้าเราไม่รู้แม้กระทั่งว่าวันนี้การดูแลตัวเองให้มีความสุขทำยังไง ความสุขของเราคือหน้าที่ของเราที่เราต้องรับผิดชอบเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าใครสักคนเดินจากชีวิตเราไปพี่อยากให้ทุกคนลองตั้งสติดีๆลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา มองตัวเองที่หน้ากระจก พูดกับตัวเองดีๆ มองตัวเองหน้ากระจกแล้วพูดกับตัวเองดีๆแกเก่งมาก แกเก่งมากที่แกสามารถยืนอยู่ตรงนี้ได้ ปาดน้ำตาและบอกตัวเองว่านับแต่นี้ ชีวิตฉันจะดีกว่าเดิม จงเป็นเราในเวอร์ชั่นที่เขาไม่มีโอกาสได้เป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดที่เขาไม่มีทางได้เห็น การที่เขาจากไป ไม่ได้ทำให้ชีวิตของเราเปลี่ยน การที่เขาจากไป ไม่ใช่การล่มสลายของชีวิตเรา แต่มันเป็นการยกระดับให้เรา ได้เรียนรู้และพัฒนาตัวเองเพราะ ฐานที่มั่นคงจะไม่พังลง เพียงเพราะมีคนจากไปเพราะฉะนั้นวันนี้ ให้ทุกคนมาสร้างฐานของหัวใจตัวเองให้แข็งแรงมากขึ้นมากขึ้นนะคะแล้วเราจะสามารถรับมือกับทุกเรื่องได้อย่างสบายมากขึ้นสำคัญแค่เดียวข้อเดียวคือจงกลับมารักและเห็นค่าตัวเองนะคะจงกลับมารักและเห็นค่าตัวเองทุกคนพี่อยากเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังทุกข์กำลังเศร้ากำลังเสียใจ กำลังทุกข์กำลังเศร้ากำลังเสียใจทุกอย่างมันจะผ่านไปเรื่องนี้จะเป็นอีกเรื่องนึงที่เราผ่านไปเราผ่านเรื่องได้ ยากๆมาแล้วในชีวิต หลายเรื่องต่อหลายเรื่องเราผ่านมันมาได้เรื่องนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องที่ต้องผ่านไปเช่นกัน ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคนสวัสดีค่ะ